สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ชายสวัสดียามเย็นวันนี้นะครับนะฮะโอ้โหวันนี้ครับสุดยอดเลยพี่นะครับรุ่นพระปิดตารวยพันล้านพี่ตอนนี้หมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับไงก็ขอบคุณทุกท่านนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับที่เข้ามาอุดหนุนนะครับไงก็ขอโทษพี่ๆด้วยนะครับที่มาจองแล้วมาปิดไม่ทันนะพี่ต้องขอโทษน้องจริงครับวันนี้นะฮะบางท่านก็โทรติดต่อไม่ได้ครับวันนี้สาย ซ้อนกันเยอะเลยพี่นะฮะต้องขอโทษด้วยพี่นะฮะน้องอยากรับทุกคนพี่นะฮะแต่สายมันซ้อนกันพี่นะครับอยากรับทุกคนจริงๆพี่ยังไงวันนี้ก็ฝากขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยพี่นะครับเดี๋ยวเรามาครับรุ่นนี้แรงไม่แพ้กันนะครับนะเป็นรุ่นรวยพันล้านนะครับพิธีเดียวกันนะครับนะเป็นทีมงาน ของทหารเรือนะครับนะจัดสร้างเหมือนกันครับนะนี่ฮะเป็นวิธีเดียวกันนะครับแล้วก็หลวงปู่ได้เมตตานะครับนะฮะ ออกที่วัดพระธาตุหมื่นหินครับนะฮะเป็นวัดหลักของหลวงปู่ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับนะฮะเป็นพระหลักแน่นอนนะครับของกรมหลวงชุมพรครับโอ้วันนี้ครับนะผมจะมาให้พี่น้องเปิดแบ่งปันกันนะครับวันนี้24รายการครับมารับชมกันพี่นะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายการที่1กันเลยครับพี่ชายนะครับรายการที่1ครับเรามาแกะกันเลยพี่ชายนะครับนี่ครับผมวางซ้ายขวานะครับนี่วางซ้ายขวานะครับโอ้วันนี้ครับได้มาไม่ถึงลังนะครับได้มาแค่ครึ่งลังนะพี่ได้มาแค่ครึ่งลังนะครับนะฮะสำหรับพี่ๆนะครับถ้าสนใจลุ้นนะครับนะ รุ่นละครับนะคนโทรมาพอดีครับนะฮะบอกเลยครับรุ่นนี้นะครับนะผมขอรุ่นละ400บาทนะครับนะรุ่นละ400บาทนะพี่เดี๋ยวผมให้พี่ๆดูรายการจองก่อนนะครับนี่ ราคาจอง299แล้วนะพี่นะฮะผมต้องขอรุ่นละ400บาทนะครับน้องขอกำไร50บาท นะครับน้องขอกำไร50บาทในค่าจัดส่งอีก50นะครับแต่วันนี้ฮะเนี่ยใครรุ่นเนี่ยใครรุ่นเนี้ยรุ่นละ400แต่ถ้าผมเปิดนี่ครับ จะมาฟังราคาพร้อมๆกันพี่นะครับถ้ารุ่น400บาทนะครับแต่ถ้าเปิดอย่างนี้พี่ตามราคาที่ผมแจ้งได้เลยนะครับเรามาดูในองค์ที่1กันเลยครับพี่ชายนี่ครับโอ้โห นี่ครับองค์ที่1เราเปิดมาพี่โอ้โหรายการนี้นะครับ องค์ที่1เปิดมาพี่ โอ้โหเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่จ๋านี่ฮะ มาชมเลขโค้ดกันพี่นะครับ เลขโค้ด number พี่988ครับรายการนี้เลขโค้ด number 988นะครับนะฮะรายการที่1นะครับ ต่อมารายการที่2ครับพี่ชายครับ รายการที่2ครับ องค์แรกนะครับนะองค์นี้ ผมเปิด350นะครับ350 บาทนะครับต่อมาองค์ที่2ครับ รุ่นนี้จะลุ้นเนื้อเดียวนะครับพี่ชายนะฮะรุ่นนี้ รายการที่2ครับนะจะเป็นลุ้นแค่หน้ากากนะฮะลงยาอะไรแบบนี้นี่ รายการนี้เปิดมาครับรายการที่2เปิดออกมาครับ โอ้โห รายการนี้ครับเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟพี่ลงยาเขียวครับเลขค้นเบอร์497นะครับนี่ฮะ เลขค้นเบอร์497นะพี่ ลงยาเขียวเหนียวซับครับพี่นะรายการที่2นี่ครับต่อมาเป็นรายการที่3ครับ รายการที่2นะฮะลงยาเขียวนะครับนะฮะ400นะพี่นะ น้องขอ400นะพี่นะฮะรายการที่2นะครับต่อมาองค์ที่3ครับพี่ องค์ที่3พี่เปิดมาพร้อมๆกันพี่โอ้โห องค์ที่3ครับเป็นเนื้อทองแดงนะฮะผิวลุ้งนะครับเลขค้นเบอร์634นะครับ เลขค้นเบอร์634พี่นี่ นี่ฮะ โอ้โหสวยมากเลยพี่นะสวยมากนะฮะรายการนี้พี่นะ350นะฮะต่อมาเป็นรายการที่4ครับพี่ชาย รายการที่4เปิดออกมาครับโอ้โหพี่รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟครับ นะฮะเลข code number นะครับเลข code number 954นะครับ เลข code number 954นะครับนะนี่ครับรายการที่300ที่บาทนะครับรุ่นนี้ครับจะเป็นรุ่นแค่เนื้อเดียวนะครับเป็นของเป็นเนื้อทองแดงนะครับส่วนรายการจองที่พี่ๆจองไว้นะครับนะจะเป็นตามเนื้อเลยนะครับนะบอกเลยนะครับที่พี่จองไว้ครับนะพรุ่งนี้น่าจะถึงผมนะครับแล้วก็เริ่มจัดส่งพร้อมกันทุกคนครับแล้ววันนี้นะครับนะเดี๋ยวผมมีตะกรุดมาเปิดให้ด้วยนะครับท้ายคลิปนี้นะครับเป็นตะกรุดปอกลูกปืนนะครับ นะครับใครจองทันก็ขอให้โชคดีด้วยแล้วกันพี่นะครับใครจองไม่ทันก็มีมาเปิดแบ่งปันพี่น้องครับวันนี้6 5ดอกนะครับมีมาให้5ดอกครับดอกละ400บาทนะครับดอกละ400บาทนะครับของหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทครับนี่ครับนี่ เดี๋ยวแกะให้ดูเลยพี่แกะมาลุ้นเลขพร้อมกันเลยนี่ครับมีแกะได้ นี่ครับ นี่ครับ มีให้ครับมีให้5ดอกวันนี้นะครับ รายการที่5เปิดมาพี่วันนี้เราเปิดแค่20ลุ้นนะครับ โอ้โหพี่รายการนี้มีติ๊กเกอร์มาด้วยพี่ เฮ้ยรายการนี้ติดติ๊กเกอร์มาด้วยเอาแล้ว รายการพิเศษแน่เลยผมว่า รายการพิเศษไม่เปิดออกมาปุ๊บ รายการนี้นะครับรายการที่5เลยครับ เป็นทองแดงมันปูลงยาม่วงนะพี่นะฮะ เอ้ย ผมนึกว่ารายการพิเศษนะครับเป็นลงยาม่วงพี่ เลข code number นะครับ350พี่โอ้โหรายการที่5นะครับ รายการที่5นะครับ350นะพี่นะฮะรายการที่400บาทนะครับ รายการนี้400บาทนะพี่นะครับ มาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการต่อไปครับรายการที่6ครับโอ้โหพี่ ใส่หน้ากากทองคำมาแตกมาพี่นะท่วมนะครับ รายการที่6พี่มาลุ้นกัน รายการที่6เปิดออกมาครับโอ้โห รายการนี้ครับรายการที่6เปิดออกมาเป็นเนื้อทองแดงผิวรุ่งลงยาเขียวครับโอ้โห นะครับช่ำๆกันเลยพี่ ขออนุญาตเก็บกล่องไว้พี่กล่องหลุดนี่ฮะโอ้โห มาดูเลขโค้ดกันพี่จ๋านะครับรายการนี้รายการที่6ครับ เลข code number นะพี่545นะครับ นะฮะถ้าถอดถุงดูนี่อย่างสวยพี่นะครับเดี๋ยวดูเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแกะให้ดูนะครับองค์นี้องค์ที่5ครับองค์ที่5นะครับเดี๋ยวมาแกะให้ดูพร้อมๆกันพี่ชาย องค์ที่5เปิดมาครับ โอ้โห เนื้อทองผิวลุ้งหน้ากากปอกปูนครับนะฮะบอกจะแกะให้เลยอ๋อนี่พอดีเลยนะครับโอ้โหดู นะฮะองค์ท่านเนี่ยองค์เนี่ย เขาอยากให้แกะแน่เลยพี่นะฮะอะไรโอ้โห พี่ดูนะครับนะฮะอย่างที่น้องบอกนะครับว่า รุ่นนี้สวยจริงนะครับรุ่นนี้สวยจริงๆนะครับอยากให้ติดตามชมพี่ นี่ฮะ รายการนี้ครับเนื้อปอกลูกหน้ากากปอกลูกปืนพี่นะครับ โอ้โหพี่สวยจริงนะครับ โอ้โหเลขคนเบอร์152นะครับ โอ้โหเนี่ยพี่ดูลายมือหลวงปู่เนี่ยรวยรุ่นรวยพันล้านนะฮะนี่ โอ้โห รายการนี้400บาทนะครับพี่ชายนะครับรายการที่5นะครับ400บาทนะครับ ต่อมารายการที่6พี่นะครับนะอยากความจริงอยากแกะให้เห็นนะพี่นะอยากแกะให้พี่ได้ดูเลยนะครับเพราะเหรียญสวยมากครับเหรียญสวยมากแต่ความอยู่ในถุงมันดูไม่ชัดก็เป็นไปได้นะครับ รายการนี้เปิดมาเป็นลงยาเขียวใช่พี่โอ้โห รายการนี้เป็นลงยาเขียวเหนียวซับครับเลข code number พี่ นะฮะ39เอ้ย3339นะครับนี่ ลงยาเขียวพี่400บาทนะครับต่อมารายการต่อไปครับเป็นรายการที่9ครับ รายการที่9เปิดออกมาครับพี่ชาย รายการที่9เปิดออกมาครับโอ้โห เป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับลุ้นตอกโค้ดนะครับโอ้โห นะครับผมขออนุญาตแกะให้ดูนี่ครับ นะฮะเนื้อทองแดงโบราณพี่ลุ้นตอกโค้ดพิเศษนะครับ โอ้โหพี่ สวยจริงๆครับเลข code number นะครับ เลข code number พี่571ครับโอ้โหสวยจริงนะครับ รายการนี้นะพี่นะ350บาทพี่ชายนะครับ350บาทครับมาลุยกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการถัดไปครับรายการที่10ครับ รายการที่10เปิดออกมาพี่จ๋าเป็นเนื้อทองแดงปอกลูกปืนหน้ากากลูกปืน นี่ครับ เลข code number พี่300เนี่ยโอ้โห รายการที่400บาทพี่ชายครับรายการที่400บาทนะครับต่อมาครับเป็นรายการที่11ครับ รายการที่11เปิดออกมาพี่ชายโอ้โห รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟ โคตรสวยพี่ เลข code number นะครับ เลข code number พี่154พี่โอ้โห โอ้สวยมากรายการนี้400นะพี่นะฮะรายการที่11ครับต่อมาเป็นรายการที่12ครับ รายการที่12พี่ เลข code number 897ครับ รายการที่2เลข code number 897พี่รายการที่350บาทนะครับ ต่อมาเป็นรายการที่13ครับ รายการที่13เปิดออกมาพี่โอ้โหรายการนี้ออกม่วงมาเลยพี่รายการนี้องค์ม่วงมาเลยครับรายการนี้นะครับ ผิวไฟครับนี่เลขคนเบอร์713ครับรายการนี้350บาทนะครับรายการนี้รายการที่13ครับต่อมารายการที่14ครับพี่ชาย รายการที่14เปิดออกมาพี่โอ้โหผิวลุ้งอย่างเงี้ย เลข code number พี่579นะครับนี่ รายการนี้ก็300บาทนะครับรายการนี้รายการที่14ครับ ต่อมารายการที่15ครับ รายการที่15เปิดออกมาครับโอ้โหเป็นเนื้อทองแดงปอกลูกปูนครับ เลข code number พี่108นะครับนี่ รายการที่400บาทพี่รายการที่15นะครับ ต่อมารายการที่16ครับพี่ชาย รายการที่6เปิดมาพี่ เนื้อทองแดงอมดำหน้ากากปอกลูกปืนพี่ เนื้อทองแดงอมดำหน้ากากปอกลูกปืนพี่เลข code number 221นี่รายการนี้400นะพี่นะ400บาทนะครับ มาดูกันต่อพี่ชายดูกันต่อครับรายการต่อไปครับนะ รายการต่อไปพี่นะรายการที่17ครับ รายการที่17เปิดมาครับ โอ้โห รายการที่เป็นเนื้อทองแดงเพียวพี่เลข code number นะครับ เลข code number พี่835ครับรายการนี้300บาทเอสี่350นะฮะ350บาทครับมาดูกันต่อไปกันต่อพี่ชายรายการที่18ครับ รายการที่8เปิดออกมาครับโอ้โหรายการนี้ครับเป็นงานทองแดงเพียวพี่ มาดูใกล้ๆครับพี่ความสวยนี่ ทองแดงโบราณนะครับเลข code number พี่ เลข code number 633พี่นี่ นะครับ โอ้โหรายการนี้350บาทครับมาดูกันต่อพี่นะรายการนี้รองสุดท้ายครับรายการที่19ครับ รายการที่19พี่เปิดออกมาที่เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับ รายการ9เป็นเนื้อทองแดงผิวรุ้งครับพี่นี่ เลข code number ครับ เลข code number พี่628ครับนี่ สวยมากรายการนี้สวยจริงครับนะรายการนี้350นะฮะมาดูองค์สุดท้ายกันพี่ชาย มาดูองค์สุดท้ายกันพี่นะครับ หน้ากากเงินหน้ากากทองคำยังไม่มีนะยังไม่ออกนะครับ เปิดออกมาครับโอ้โหเป็นเนื้อทองแดงครับ รายการนี้เป็นเนื้อทองแดงพี่ เลข code number ครับ724ครับโอ้โหรายการนี้350บาทนะครับสำหรับวันนี้ครับพี่นะฮะก็มีมาแบ่งปันประมาณนี้ครับพี่ชายนะครับชอบถูกใจกันไหนสามารถติดต่อได้มีฮะก็มีองค์ละ300กับ310กับ องค์ละ400นะพี่นะฮะจับคู่ได้พี่นะฮะจับคู่ก็องค์ละ300จับคู่ผมคิดเพียงแค่ คือเพียงแค่550นะฮะแต่ถ้าใครลุ้นเองลุ้น400นะพี่นะฮะลุ้นเองลุ้น400นะครับ3ลุ้น 1,000 บาทนะครับส่วนถ้าองค์400จับคู่กันผมคิดแค่600ครับนะถ้าจับคู่กันนะครับสำหรับวันนี้นะชอบถูกใจกันไหนสามารถติดเข้าได้เลยพี่นะครับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมาพี่ขอบคุณครับ